สวัสดีครับ S2P P8K มาแล้วครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิวหนังสัตว์ประหลาดสุดขึ้นหิ้งระดับตำนานอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือหนังที่มีชื่อว่า The Thing นะครับผมเป็นภาพยนตร์แนว Horror Mystery Sci-Fi นะครับออกฉายเมื่อปี 1982 กำกับโดยจอห์นคาร์เพนเตอร์อ้างอิงโครงเรื่องสร้างจากหนังสือ Who Goes There ของจอห์น W. Campbell Jr. นะฮะมีความยาว 1 ชั่วโมง 49 นาทีนะครับผมเรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทีมวิจัยที่ปักฐานอยู่ขั้วโลกเหนือได้ถูกบุกรุกจากเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งหนึ่งในลูกทีมของหน่วยวิจัยได้พบว่าพวกเขาเป็นชาวนอร์เวย์ที่มีศูนย์วิจัยอีกแห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆนี้เมื่อไปสำรวจก็พบแต่ความรกร้างและซากสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนจึงนำมาตรวจสอบโดยหารู้ไม่ว่ามันยังไม่ตายอีกทั้งมันยังสามารถลอกเลียนแบบร่างกายของคนได้ทุกประการจึงเป็นที่มาของการเอาตัวรอดที่รวมกันเราระแวงและแยกกันเราตายนะครับผมเรื่องย่อก็ประมาณนี้นะครับผมก็หลังจากที่ผมรับชมจบไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็มาทำการรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผมอันดับแรกต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่เก่ามากๆนะครับคือผมยังไม่เกิดเลยนะฮะปี 1982 เนี่ยแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่สนุกมากคือคนยุคนี้มาดูแล้วก็ยังสนุกอยู่นะครับผมความเจ๋งของหนังเรื่อง The Thing เนี่ยนะครับผมที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนหนังสัตว์ประหลาดเรื่องอื่นเนี่ยนั่นก็คือการลำดับเรื่องราวนะครับผมอย่างที่บอกว่าหนังเรื่อง The Thing เนี่ยเป็นหนังแนว Mystery นะครับเป็นแนวลึกลับหนังก็เปิดเรื่องด้วยความลึกลับเลยฮะก็คือเปิดมาเนี่ยเราก็แบบฮะ <laughs> คือแบบเฮ้ยมึงทำอะไรกันอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งส่วนตัวเนี่ยเรามองว่าเป็นการเปิดเรื่องที่เจ๋งมากๆนะคือเปิดเรื่องมาก็บอกโทนหนังตัวเองเลยว่าเฮ้ยหนังมันจะเป็นอย่างนี้นะซึ่งเรามองว่ามันแปลกมากนะครับสำหรับหนังแนวสัตว์ประหลาดด้วยกันนะครับผมคือจริงๆอ่ะหนังสัตว์ประหลาดยุคนี้มันจะทำแบบนี้เยอะนะครับแต่เราอ่ะมองว่านี่เป็นหนังเก่าไงเนี่ยเป็นหนังเก่าแต่ว่าเปิดเรื่องด้วยสไตล์แบบนี้นะครับผมคือมันไม่เหมือนหนังสัตว์ประหลาดเรื่องอื่นที่แบบว่าต้องมาเล่าตัวละครก่อนนึกออกไหมแต่ว่าหนังเรื่อง The Thing เนี่ยมันแค่สลับที่ทำการเปิดเผยโทนของหนังก่อนแล้วทีนี้ค่อยมาเล่าเรื่องของตัวละครทีหลังนะครับผมในช่วงที่เล่าเรื่องของตัวละครเนี่ยเราก็มองว่าหนังเรื่อง The Thing เนี่ยทำการเล่าตัวละครอะไรต่างๆออกมาได้ดีมากใช้เวลาไปประมาณ15นาทีเนี่ยในการเกริ่นตัวละครแต่ละตัวตัวละครในหนังเรื่องนี้ทุกตัวนะมันจะมีความโดดเด่นบางอย่างที่แบบว่าเราเห็นแล้วเราจะจำได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยสาเหตุที่เขาให้จดจำนะครับผมนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวหนังเนี่ยนะฮะจะมีการใช้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยมาในรูปแบบของสัตว์ประหลาดก็อย่างที่เกริ่นไปในเรื่องย่อนะครับผมว่าสัตว์ประหลาดในหนังเรื่อง The Thing เนี่ยมันสามารถลอกเลียนแบบร่างกายของคนได้ก็คือไอสัตว์ประหลาดเนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มของคนพวกนี้แหละและปัญหาก็คือไอกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยมันจะต้องมาสืบว่าใครเป็นสัตว์ประหลาดตรงนี้เนี่ยเรามองว่ามันมีความ thriller แนวสืบสวนนิดนึงอ่ะแต่มันไม่ใช่สืบสวนแบบว่าเป็นแนวฆาตกรรมนะครับผมแต่มันเป็นความ thriller ที่เล่นกับด้านของจิตวิทยาเราต้องมาสืบว่าคนเหล่านี้ใครแม่งเป็นสัตว์ประหลาดใครแม่งพูดโกหกใครแม่งตอแหลใครแม่งพูดจริงต้องบอกเลยว่าสัตว์ประหลาดในหนังเรื่อง The Thing เนี่ยไม่ได้โง่ฮะโอ้โหฉลาดมากคือจริงๆไม่อยากชมว่ามันฉลาดอะอยากชมว่ามันตอแหล <laughs> คือแบบมีการเล่นกับลักลมคมในเล่นกับจิตวิทยาของคนพรางตัวดีมากอ่ะคือเรียกได้ว่าถ้าหนังไม่เฉลยว่าไอเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่าไอเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดขณะที่หนังเรื่องอื่นเนี่ยมันจะเป็นแนวประมาณว่ามันจะชี้ให้เห็นชัดเจนอ่ะว่าเฮ้ยคนนี้เป็นตัวอันตรายเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่ตัวอันตรายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่หนังเรื่อง The Thing มันจะไม่ใช่อย่างนั้นหนังเรื่อง The Thing เนี่ยมันสร้างความระแวงให้กับตัวละครทุกตัวคือมันทำให้ตัวละครทุกตัวเป็นสีเทาอ่ะไม่ได้มีตัวละครตัวไหนที่แบบดีมากๆแล้วก็เลวมากๆตัวละครทุกตัวมันเทาหมดเลยคือเราจะใช้ด้านของความชั่วมาตัดสินว่าไอ้นี่เป็นสัตว์ประหลาดก็ไม่ได้แล้วก็จะเอาด้านของความดีมาคิดว่าไอ้นี่เป็นสัตว์ประหลาดก็ไม่ได้เพราะบางทีสัตว์ประหลาดมันก็แฝงตัวเป็นคนดีอ่ะขนาดตัวละครที่เป็นพระเอกอย่างเคิร์ตรันเชลเรายังรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นคนอ่ะยังรู้สึกระแวงลึกๆกับว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดอ่ะโอ้โหซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าหนังมันทำได้ดีมากคือมันทำให้เราระแวงกับตัวละครทุกตัวในหนังเรื่องนี้ได้จริงๆพูดถึงตรงนี้ไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้หมายความว่าหนังจะมีส่วนสนุกแค่ตรงนี้เท่านั้นส่วนสนุกอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันตกใจมากนะครับผมนั่นก็คือตัวสัตว์ประหลาดก็สำหรับหนังเรื่อง The Thing นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่ผมกล้าเรียกว่ามันเป็นหนังสัตว์ประหลาดได้จริงๆคือมันเป็นหนังสัตว์ประหลาดจริงๆประหลาดมากๆคือในขณะที่หนังสัตว์ประหลาดเรื่องอื่นๆเนี่ยเราจะแบบว่าเห็นการดีไซน์ของมันยังดูเป็นสัตว์ดูแต่หนังเรื่อง The Thing เนี่ยมันจะเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหนังเรื่อง The Thing เนี่ยนะครับผมเป็นหนังแนว body horror นะครับผมเดี๋ยวขอมาอธิบายด้านของ body horror นิดนึงนะครับ body horror เนี่ยนะครับผมก็คือการเล่นกับความน่าหวาดกลัวความ horror เนี่ยผ่านร่างกายนะครับผมแบบแขนยืดได้แขนหดได้หรือว่าการผุกร่อนของร่างกายอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งหนังเรื่อง The Thing เนี่ยนะครับตัวสัตว์ประหลาดมันจะเป็นสัตว์ที่แฝงมาในตัวคนคือมันจะอยู่ในตัวคนเลยนะครับผมทำให้มันเนี่ยมีการควบคุมร่างกายของเราได้ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าบางฉากเนี่ยเราหยีมากอ่ะมันโผล่มาอย่างนี้เลยเหรอตรงนี้เนี่ยมีอีกจุดหนึ่งที่เราอยากบอกนะครับผมนั่นก็คือสัตว์ประหลาดของหนังเรื่อง The Thing เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความประหลาดอย่างเดียวนะครับผมแต่มันยังมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตลอดเวลาคือเรารู้สึกว่านี่คือความโดดเด่นของไอ้สัตว์ประหลาดเรื่อง The Thing เนี่ยนะมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตลอดเวลาซึ่งทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจทุกครั้งที่เราได้เห็นมันแต่การเปลี่ยนฟอร์มของมันเนี่ยทำให้เราจดจำได้เขาเรียกว่าเป็นการสร้างฟอร์มที่คลาสสิกอ่ะคือในขณะที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนฟอร์มตลอดเวลาแต่ว่าไอ้ฟอร์มต่างๆที่มันเปลี่ยนมาในรูปแบบต่างๆเนี่ยเรากลับรู้สึกจดจำได้ซึ่งเรามองว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอชื่นชมทีมทำเอฟเฟกต์ทีม makeup เลยนะที่ทำไอ้ตัวละครสัตว์ประหลาดที่มันมีความแตกต่างเหล่านี้ออกมาได้โดดเด่นมากทีนี้ก็มาพูดถึงอีกจุดหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับตัวสัตว์ประหลาดอีกจุดหนึ่งที่เราอยากชื่นชมมากๆเลยนะฮะหนังเรื่อง The Thing เนี่ยนะครับผมเป็นหนังแนว practical effect เป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งสัตว์ประหลาดในหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นของจริงทุกตัวเป็นของจริงหมดเลยนะครับผมเรามองว่าทำออกมาได้เนียนมากๆนะเก็บรายละเอียดดีมากคือต้องบอกว่าหนังเรื่อง The Thing เนี่ยเป็นหนังที่เราเพิ่งดูยุคนี้นะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกต์โมเดลเก่าๆอย่างเงี้ยสามารถทำให้คนรุ่นใหม่อย่างผมอ่ะแล้วเพิ่งได้มีโอกาสไปดูหนังเรื่องนี้ทำให้รู้สึกหยีได้ซึ่งเรามองว่าโหมันเจ๋งมากอ่ะคือเรารู้สึกว่าหนังสยองขวัญยุคเก่าอ่ะมันมีความเจ๋งอย่างหนึ่งคือเอฟเฟกต์พวกเนี้ยมันจะทำออกมาได้สมจริงแล้วเรามองว่าหนังเรื่อง The Thing อ่ะเป็นหนังไม่กี่เรื่องนะที่เป็นหนังเก่าแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์แบบเนี้ยแล้วคนที่อยู่ยุคนี้ดูแล้วยังรู้สึกว่ามันสมจริง และมันสยอง คือจริงๆต้องบอกว่าเราดูหนังสยองขวัญยุค 80 มาเยอะอยู่พอสมควรนะ แต่มีหลายเรื่องมากที่เราดูแล้วเฉยๆอ่ะ บางเรื่องที่เป็นระดับตำนานอ่ะก็ยังดูแล้วเฉยๆนะครับ แต่ The Thing เนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันหยีจริงๆ เออคือแบบชวนหยีมากนะครับผม ซึ่งอันนี้ต้องขอชื่นชมทีม makeup และก็ทีม Special Effect อีกแล้วนะครับผมที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผม ก็มาพูดถึงฉากที่ผมชอบที่สุดนะครับผมในหนังเรื่อง The Thing นะครับผม นั่นก็คือฉาก Blood Test ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากในตำนานเลยนะ มีหนังบางเรื่องเอาไปล้อด้วยนะครับผม คือฉากเนี้ยมันชี้เป็นชี้ตายเลยเป็นฉากที่รู้แน่นอนว่าใครจะเป็นสัตว์ประหลาดแน่นอนอะไรเงี้ย ซึ่งฉากนี้เนี่ยมีความโดดเด่นเหมือนที่เราเคยบอกไปก่อนหน้านี้เลยนะฮะ คือเขาบิวให้เราเชื่อว่าทุกคนแม่งมีโอกาสเป็นสัตว์ประหลาดทำให้เรารู้สึกระแวงตัวละครทุกตัวเลยคือเรารู้สึกว่าฉากเนี้ยมันลุ้นอะตรงที่ว่าไอ้พระเอกเนี่ยมันมัดคนให้นั่งติดติดกันอะถ้าเกิดว่าในบรรดาคนที่แม่งนั่งติดกันอยู่เนี่ย คนใดคนหนึ่งมันดันกลายเป็นสัตว์ประหลาดขึ้นมาเนี่ย ไอ้คนที่นั่งข้างๆสัตว์ประหลาดนี่แม่งจะหวาดเสียวที่สุดอะ <laughs> นึกออกไหมคือแบบว่าเฮ้ยกูนั่งข้างสัตว์ประหลาดเอออะไรอย่างเงี้ย คือนอกจากจะลุ้นว่าใครเป็นสัตว์ประหลาดแล้วเนี่ยยังต้องมาลุ้นอีกว่ามึงจะจัดการสัตว์ประหลาดยังไง มันสุดมากเออคือเรียกได้ว่าเป็นฉากที่ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้เลยซึ่งทำให้มันกลายเป็นฉากในตำนานที่มีคนพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ ลุ้นว่ะ <laughs> มันติดตามมากนะครับผมทีนี้ก็มาพูดถึงอีกจุดจุดหนึ่งนะครับผมที่ผมมองว่าเจ๋งมากๆอีกแล้วนะครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้เลย นั่นก็คือด้านของการบิวอารมณ์ความสยองขวัญครับหนังเรื่อง The Thing อ่ะจะมีจังหวะ jump scare ที่โดดเด่นและมีชั้นเชิงมาก ทุกครั้งที่ตัว The Thing หรือตัวสัตว์ประหลาดโผล่มาหรือว่ามีจังหวะตกใจเนี่ยหนังจะไม่ใช้ดนตรีประกอบเลย แล้วประเด็นคือทำให้เราตกใจได้จริงๆด้วย เป็นการสร้างจังหวะ jump scare ผ่านงานด้านภาพเออนึกออกไหมคือบิวอารมณ์ให้เราแบบนิ่งๆเงียบๆทำให้เราเชื่อว่าไอ้ฉากเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าพอไปไปมาๆเนี่ยอยู่ดีๆสัตว์ประหลาดแม่งโผล่มาปึ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนสัตว์ประหลาดโผล่มาเนี่ยก็จะไม่ได้มีเสียงดนตรีอะดังแบบว่าปึ้งเอออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ใช้อย่างนั้นนะครับผมคือหนังผียุคนี้หลายเรื่องมากจะใช้จังหวะ jump scare ที่ cliché มากส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากดนตรีประกอบเออซึ่งเรามองว่าไอ้จังหวะ jump scare แบบนี้มัน cliché มากนะครับผมแต่ว่าในหนังเรื่อง The Thing เนี่ยจะไม่มีจังหวะ jump scare แบบนี้เลยเออจะไม่มีการใช้ดนตรีประกอบเลยนะครับผมซึ่งเรามองว่าโอ้โหมันเจ๋งว่ะสามารถทำให้เราตกใจโดยใช้สื่อด้านภาพได้ไอฉากกระตุ้นต่อมตกใจอะไรต่างๆอ่ะโอ้โหทำออกมาได้ล้ำมากๆเออคือมีชั้นเชิงมากในการบิวอารมณ์ตกใจของเราอ่ะมันไม่เหมือนหนังสยองขวัญเรื่องอื่นที่ผมเคยดูมาเลย แล้วผมมองว่ามันคลาสสิกเป็นตำนานแล้วมัน unique คือมันมีเอกลักษณ์มากทำให้เราไม่น่าเชื่อในหลาย ๆ ฉากอ่ะเออแบบว่าเฮ้ยเอฟเฟกต์แบบนี้จะทำให้เราขยะแขยงได้เฮ้ยไอฉากแค่นี้จะทำให้เราตกใจได้เนี่ยหนังเรื่อง The Thing อ่ะมันเต็มไปด้วยความเป็นไปไม่ได้ที่มันเป็นไปได้นะครับผมโอ้โหซึ่งเรามองว่ามันไม่ธรรมดานะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปสัมผัสกันได้นะครับผมสำหรับหนังเรื่อง The Thing นะครับผมโอ้โหก็มาให้คะแนนกันเลยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับหนังเรื่อง The Thing นะครับผมคะแนนเต็ม 5 ดาวเนี่ยผมก็ขอจัดเต็มให้มันไปเลยฮะ 6 ดาวฮะเอาไปเลยโอ้โหเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่ผมยกย่องว่าเป็นหนังระดับปรมาจารย์ในขณะที่หนังเรื่อง 2001 A Space Odyssey เนี่ยเป็นหนังระดับปรมาจารย์ของภาพยนตร์แนว sci-fi อวกาศเนี่ยนะครับผมหนังเรื่อง The Thing เนี่ยก็เป็นหนังระดับปรมาจารย์สำหรับภาพยนตร์แนวสัตว์ประหลาดเลยนะครับผมโอ้โหคือผมไม่ได้อวยนะแต่ว่ามีการยืนยันมาจากหลายสำนักมากนะครับผมถ้าเกิดว่าย้อนไปดูเนี่ยนะครับหนังสัตว์ประหลาดในช่วงยุค 80 เนี่ยจะได้รับการยกย่องว่าเป็นหนังเกรด B ทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่าหนังเรื่อง The Thing เนี่ยเป็นหนังสัตว์ประหลาดไม่กี่เรื่องของยุคนั้นนะครับที่ยกระดับให้หนังสัตว์ประหลาดเนี่ยกลายเป็นหนังเกรด A ได้มีความเป็น unique มีความเป็นเอกลักษณ์สูงมากแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันสร้างไว้เนี่ยมันเป็นตำนานกลายเป็นความคลาสสิกอะไรต่างๆนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่อง The Thing เนี่ยเป็นหนังระดับปรมาจารย์จริงๆนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวหนังเรื่อง The Thing นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างหรือว่าเป็นแฟนหนังสยองขวัญแล้วก็แฟนหนังสัตว์ประหลาดและยังไม่รู้จักหนังเรื่องนี้นะครับผมก็อยากให้ลองไปหามาชมกันได้นะครับผมเป็นหนังที่ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับผมคนที่เป็นคอหนังแนวนี้เลยแนะนำให้ไปดูเลยแนะนำให้ไปดูเลยนะครับไม่ผิดหวังฮะก็สำหรับหนังเรื่อง The Thing นะครับผมเชื่อว่าจะต้องมีคนมาคอมเมนต์แน่นอนนะครับก็เลยขอบอกดักไว้เลยแล้วกันนะครับหนังเรื่อง The Thing เนี่ยนะครับผมมีการนำกลับมาทำใหม่นะครับผมเป็นเวอร์ชั่นปี 2011 ซึ่งผมก็ได้ดูเวอร์ชันนั้นแล้วนะครับคือจริงๆอันนั้นไม่ใช่รีเมคนะคืออย่างที่บอกอะว่า The Thing ภาคนี้เนี่ยที่เรารีวิวอยู่นะครับมันจะเปิดเรื่องมาอย่างงงๆนะครับผมซึ่งไอเวอร์ชันปี 2011 เนี่ยมันจะเป็น prequel นะครับผมก็คือเป็นหนังที่เล่าเหตุการณ์ก่อนหน้าภาคที่เรารีวิวอยู่นะครับซึ่งถึงแม้ว่าหนังเนี่ยจะมีการบอกว่ามันเป็น prequel แต่ส่วนตัวเรามองว่าถ้าไม่นับด้านของการเก็บรายละเอียด detail ที่มีการเล่าจุดรายละเอียดอะไรต่างๆที่ในภาคปี 1982 ไม่ได้เล่าเนี่ยถ้าไม่มีจุดนี้นะผมมองว่าหนังเรื่องนี้แม่งคือหนังรีเมคดีๆเรื่องหนึ่งอะคือตอนที่เราดูเวอร์ชันปี 2011 เนี่ยเราจะบ่นในหัวหลายครั้งมากนะว่าแบบว่าทำทำไมวะคือถามว่าหนังมันโอเคไหมก็โอเคแต่เรารู้สึกว่าเนื้อหาของหนังเนี่ยไม่มีความแปลกใหม่การบิวตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ไม่ดีแล้วก็สร้างตัวละครที่ไม่น่าจดจำเนี่ยออกมาเยอะมากแทบจะไม่ใส่ใจด้านของตัวละครเลยคือไปใส่ใจด้านของเนื้อหามากเกินไปนะครับผมก็เลยมองว่าหนังเรื่อง The Thing ปี 2011 เวอร์ชันที่เขาเอามาทำใหม่เนี่ยผมมองว่ามันเป็นหนังที่พอดูได้แต่มันไม่ใช่หนังที่แบบถึงขั้นมาอยู่ในดวงใจเท่าเวอร์ชันปี 1982 พอดูแล้วแบบคนละระดับกันเลยนะครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่อง The Thing อ่ะควรมีแค่เวอร์ชันนี้แหละเวอร์ชันปี 1982 เนี่ยคือไม่ต้องทำใหม่หรอกเวอร์ชันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นหนังที่เก่าเกินไปนะเพราะว่าคนยุคนี้มาดูก็ยังสนุกได้อยู่นะครับซึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับผมก็ลองไปสัมผัสกันได้เลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับผมส่วนจะ Subscribe ไหมอันนี้ก็แล้วแต่ท่านเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปแวะเยี่ยมชมเพจของผมด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ